โรงเรียนบ้านตุงติง ห้องเรียนเคลื่อนที่บ้านมะหินหลวง หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต ห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด คน นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้มีการลงมือปฏิบัติ ควบคู่กับการเรียนรู้ในห้องเรียน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การจัดทำโครงการสร้างคอกหมู เพื่อสนับสนุนกิจกรรมเลี้ยงหมูในโรงเรียน จึงเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากที่สุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนองนโยบายสพฐ ข้อที่สอง ด้านโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และจุดเน้นสพฐ ข้อที่หก ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ การจัดทำกิจกรรมดังกล่าว จะช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถติดตัวผู้เรียน สามารถสร้างและพัฒนาความรู้ได้ด้วยตนเอง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขต่อไป